รถหรูสไตล์ผู้บริหารนะคะ ภายในได้เป็นเบาะหนังนะคะ ลูกค้าสีดำสามแถวแบบนี้นะคะ กับใครที่กำลังมองหานะคะ Toyota Ventury นะคะ คันนี้เป็นตัว สามจุดศูนย์ วี นะคะ ปี สองพันสิบเจ็ด ลูกค้า ใครสนใจนะคะ เดี๋ยวเข้าไปดูรายละเอียดภายในนะคะ ทั้งตัวรถในคลิปเต็มกับมินได้เลยนะคะ มาแล้วนะคะกับวันนี้นะคะกับช่องใหม่ของมิ้นนะคะ วันนี้นะคะมาเปิดรถตู้คอมพิวเตอร์สำหรับใครที่กำลังหารถหน่วยงานปลดระวางนะคะเอาไว้ใช้งานนะคะ วันนี้มิ้นมีมาแนะนำกับ อี พี หนึ่งนะคะกับช่องใหม่ของมิ้นนะคะรถตู้มือสองที่เพชรยนต์ใครสนใจอยากดูข้อมูลเพิ่มเติมนะคะลูกค้าสามารถกดติดตามนะคะ หรือกดโทรมาได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง สี่ หก เก้า สอง สี่ เก้า หก ได้เลย หรือทักมาที่ ไลน์ เบอร์เมื่อสักครู่ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ เดี๋ยวมิ้นมาแนะนำรถที่เป็นสายรถตู้แต่ว่าเป็นตัว Ventury นะคะ สามจุดศูนย์ ตัว V เนี่ยลูกค้าตัวนี้ได้โฉมปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ ได้สีขาว คันนี้เป็นรถปลดระวางของหน่วยงานราชการนะคะ ที่สำคัญราคาน่าจับต้องมากๆนะคะ อยู่ที่ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท คันนี้นะคะ เกียร์ออโต้ ใครสนใจนะคะ กดไลค์ กดแชร์ แล้วโทรมาได้เลย เดี๋ยวมิ้นพามาชมนะคะ คันนี้ใครที่อยากได้รถ สไตล์แบบว่า luxury นะคะ เอาไว้ใช้งานนะคะ แล้วก็เป็นรถกึ่งอเนกประสงค์อีกทางหนึ่งของตัว Ventury คันนี้นะคะ ในส่วนของโฉมเนี่ยเป็นปีโฉมปี สิบเจ็ด อย่างที่มินแจ้งไปนะคะ ไฟหน้านะคะ ลูกค้ามาพร้อม multi reflector นะคะ ลูกค้าไฟด้านในนะคะ เป็นใสๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ที่สำคัญตัวนี้นะคะ ลูกค้า มีไฟตัดหมอกด้านหน้านะคะ มาให้แล้วก็ในส่วนของกระจังด้านหน้านะคะ ลูกค้าดีไซน์ ให้ดูเป็นตัวสปอร์ตมากขึ้น เพิ่มความ luxury มากขึ้น ให้กับตัว Ventury นะคะ โฉมด้านหน้านะคะ ลูกค้าจะเป็น โครเมียมนะคะ ทั้งตัวโฉมกระจังด้านหน้า แล้วก็ในส่วนด้านล่างเนี่ย ก็จะเป็นเหมือนเป็นสีดำเพื่อเป็นเหมือนรังผึ้งเพื่อระบายความร้อนให้กับตัวรถนั่นเองนะคะ ในส่วน body ของตัวรถโครงสร้างนะคะ เดิมแท้แน่นอน ไม่มีกับสีกอไม้มาแน่นอนนะคะ เนื่องจากว่ารถที่เพชรยนต์นะคะ ส่วนใหญ่เราจะเป็นรถหน่วยงานปลดระวางมาให้เรียบร้อย คันนี้นะคะบอกเลยว่าผ่อนเริ่มต้นประมาณ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทตลอดอายุสัญญานะคะ หรือลูกค้าที่ อยากซื้อสดนะคะ ลูกค้าจบราคานี้ได้นะคะ ติดต่อเข้ามาสอบถามได้เพิ่มเติมเลย มาดูในส่วนของ อ่าภายในนะคะแล้วก็ในฝั่งของห้องผู้โดยสารกันดีกว่านะคะคันนี้นะคะลูกค้ากระจกนะคะจะได้เป็นแบบปรับปรับไฟฟ้านะคะแล้วก็ในส่วนของตัวกระจกนะคะจะได้เป็นสีโครเมียมนะคะลูกค้าและในส่วนของกระจกนะคะด้านหน้านะคะรอบคันเลยมาเดิมแท้จากโตโยต้าที่สำคัญนะคะภาษีพรบนะคะทางเพชรยนต์เราต่อให้เรียบร้อยนะคะลูกค้าไม่ต้องกังวลนะต่อให้หนึ่งปีนะคะแล้วก็ในส่วนของอ่ามาดูในส่วนของภายในกันนี่นะคะตัวนี้นะคะติดตั้งพรมกระดุมมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะรอบคันเลยที่สำคัญนี่ลูกค้าเบาะนะคะเป็นเบาะหนังสีดำนะคะดูสภาพนะคะเบาะยังสวยอยู่เลยนี่ด้านหน้านะคะแล้วก็ในส่วนของเบาะตรงกลางนะคะก็จะมาพร้อมกับโลโก้ของตัว Ventury นั่นเองลูกค้าที่สำคัญนะคันนี้นะประตูสไลด์ไฟฟ้านะคะทั้งสองด้านเลยนี่นะคะประตูสไลด์ไฟฟ้าให้ทั้งสองด้านนะคะเปิดสไลด์ไฟฟ้าขึ้นลงสะดวกสบายนะคะเหมาะกับ ลูกค้าที่ใช้งานในส่วนของงาน private งานระดับผู้บริหารหรือว่าใช้งานในส่วนครอบครัวนะคะได้เลยเบาะด้านหน้านะคะที่ลูกค้าเห็นนะคะด้านซ้ายด้านขวาตรงนี้นะคะจริงๆนะคะทั้งสองตัวนี้นะคะสามารถหมุนได้นะคะสามร้อยหกสิบองศานะถ้าใครที่เป็น เอฟ ซี หรือว่าเป็นสาวกของ Ventury จะทราบอยู่แล้วนะคะในส่วนของด้านบนนะคะลูกค้ามาพร้อมกับจอกลางให้เรียบร้อยนะคะแอร์ด้านบนนะคะแล้วก็ในส่วนของ แอร์ในส่วนของเพดานนะคะก็พร้อมใช้งานนี่นะคะภายในได้เป็นเบาะหนังเล็กแบบนี้นะคะสีดำล้วนเลยนะคะแล้วก็ในทุกคันหรือว่าในส่วนของเบาะนะคะทุกที่นั่งนะคะลูกค้ามี safety มีเข็มขัดนิรภัยมาให้ครบทุกจุดเลยนี่คืออความ safety นะคะของตัว อุปกรณ์นะคะที่ติดตั้งมากับรถในส่วนของโครงสร้างลูกค้านะคะโครงสร้างของตัวรถนะคะลูกค้า body เดิมแท้แน่นอนนะคะลูกค้าดูรอยน็อตรอยเชื่อมต่อระหว่างประตูนะคะไม่มีรอยขยับหรือว่าไม่มีรอยขันน็อตมาแต่อย่างใดนะคะแล้วก็ในส่วนของอ่าประตูนะคะสไลด์ทั้งซ้ายและขวานะคะใช้งานได้ดีเดี๋ยวมิ้นพาไปชมในส่วนของฝั่ง ผู้โดยสารบ้างนะคะคันนี้นะคะลูกค้าอย่างที่แจ้ง ว่าคันนี้นะคะเป็น เกียร์ออโต้นะคะลูกค้าด้านหน้านะคะหน้าจอกลางแบบสัมผัสนะคะมีมาให้เชื่อมต่อวิทยุ เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม ได้เลยแอร์แบ็กด้านหน้านะคะมีมาให้สองใบแล้วก็ในส่วนฝั่งผู้โดยสารด้านหน้านะคะก็เช่นเดียวกันเป็นเบาะสีดำแบบนี้นะคะในส่วนของอ่ะมีรีโมทนะคะมีที่วางแก้วน้ำมีที่วางของมาให้ครบเลยนะใครสนใจนะคะลูกค้าคันนี้นะ จอดอยู่ที่ เพชรยนต์สุวินทวงศ์สี่สิบหกนะคะลูกค้าสาขาที่สามเปิดให้บริการทุกวันนี่และที่สำคัญลูกค้ากุญแจนะคะเป็นแบบ keyless นี่แล้วกุญแจเป็นแบบนี้ด้วยนะคะไม่ใช่แบบไขเหมือนทั่วๆไปแล้วก็ในส่วนของเอ่อ กุญแจสำรองมีให้นะคะลูกค้านี่ในส่วนของด้านข้างอีกฝั่งหนึ่งมิ้นเดินทะลุเข้ามาแล้ว ฝั่งนี้นะคะลูกค้า อย่างที่มินแจ้งว่าเป็นประตูสไลด์ไฟฟ้าทั้งสองด้านนะคะเพราะฉะนั้นลูกค้าสะดวกสบายแน่นอนนี่นะคะขึ้นลงหรือว่าเปิดปิดนะคะใช้แรงน้อยมากนี่เปิดปิดด้วย ไฟฟ้าทั้งสองด้านนะคะแล้วก็ในส่วนของล้อแม็กตัวนี้นะคะเป็นล้อแม็กขอบสิบห้านะคะมากับตัวรถเครื่องยนต์ สามพัน ซีซีนะคะกับตัวบอดี้รถเป็นเกียร์ออโต้ให้ด้วยนะคะตัวนี้เป็นอย่างที่มินแจ้งไว้ว่าเป็นตัว Ventury เป็นตัว V นะคะเป็นโฉมปี สองพันสิบเจ็ด ได้สีขาวล้วนเลยคันนี้สนใจนะคะลูกค้ารายได้ประมาณ สามหมื่น นะคะขึ้นไปสามารถออกคนเดียวได้เครดิตดีลูกค้ามาจัดฟรีดาวน์ได้เลยนะคะที่เพชรยนต์นะแล้วก็ในส่วนของตัวโครงสร้างของตัวรถนะคะเรารับประกันในส่วนของไม่มีชนหนักพลิกคว่ำหรือว่าจมน้ำแน่นอนนะคะเนื่องจากว่าเรามีการตรวจโครงสร้างของตัวรถให้ลูกค้านะคะแล้วก็มีใบเซอร์การันตีให้ด้วยนะคะรถทุกคันที่เพชรยนต์นะคะผ่านการตรวจสอบนะคะของหน่วยงานที่ได้มาตรฐานนะคะข้างนอกไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ Apple นะคะกรู Inspection นะคะลูกค้าที่เขามาตรวจให้เราหรือเป็นในส่วนของตัวชิคนะคะที่เข้ามาตรวจพร้อมกับใบเซอร์การันตีให้เราทะเบียนได้เป็นทะเบียนนี้นะคะคุณลูกค้าใครที่อยากได้รถครอบครัวหรือว่ารถเชิงพาณิชย์หรือรถเอาไว้ใช้งานนะคะลูกค้าคันนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะคะกับ Ventury สามจุดศูนย์ ได้ตัว V สีขาวได้เกียร์ออโต้ที่สำคัญราคาน่าจับต้องมากๆนะคะที่ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองสนใจคันนี้นะคะลูกค้ารีบแคปหน้าจอแคปทะเบียนนี้นะคะโทรเข้ามาสอบถามหามินได้เลยนะคะที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง สี่ หก เก้า สอง สี่ เก้า หก ได้เลยนะคะเงื่อนไขการออกรถไม่ยุ่งยากนะคะขอแค่ลูกค้านะคะมีอาชีพในการทำงานนะคะที่ชัดเจนนะคะหรือว่า ทำธุรกิจส่วนตัวรับเหมานะคะลูกค้าได้เลยค้าขายหรือทำอาชีพออนไลน์นะคะขอแค่ลูกค้ามีหน้าร้านหรือมีธุรกิจนะคะที่ ตรวจสอบได้นะคะอย่างชัดเจนนะคะลูกค้าสามารถออกรถได้ที่เพชรยนต์เรามีไฟแนนซ์รองรับให้เกือบสิบสถาบันการเงินด้วยกันสนใจคันนี้นะคะ รีบทักเข้ามาได้เลยนะดูนะคะสภาพของ body ของตัวรถนะคะที่เข้ามานะคะลูกค้าสภาพสวยมากพร้อมที่จะให้ลูกค้านะคะได้เป็นเจ้าของแล้วนะคะกับ Ventury ตัวนี้อ่ะสนใจนะคะลูกค้าต้องรีบทักเข้ามาใครอยากได้ใครอยากเป็นเจ้าของหรืออยากมาดูตัวจริงที่เพชรยนต์ยินดีนะคะให้บริการทะเบียนนี้นะคะลูกค้าฮอนคูกสรสีนะคะสามเก้าเก้าหนึ่งทะเบียนกรุงเทพมหานคร สนใจซื้อสดหรือว่าลูกค้าสนใจจัดไฟแนนซ์นะคะติดต่อได้เลยนะคะหรือลูกค้าจะทิ้งช่องทางการติดต่อให้มินติดต่อกลับได้เลยนะคะสามารถคอมเมนต์ทิ้งไว้ได้นะคะสุดท้ายนี้นะฝากลูกค้านะคะที่เข้ามาชมในคลิปนี้นะคะฝากกดติดตามนะคะกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะเดี๋ยวคลิปหน้านะคะ อี พี หน้ามิ้นจะพาไปชมนะคะรถตู้คอมพิวเตอร์เป็นตัวหน้าสั้นหรือว่าหน้ายาวเป็นรถหน่วยงานที่ปลดระวางมานำมาให้ลูกค้าได้ชมกันฝากกดติดตามไปด้วยนะคะและใครที่อยากได้รถตู้ไว้ใช้งานออกที่ไหนไม่ได้นะคะยินดีให้คำปรึกษาเรื่องการออกไฟแนนซ์ฟรีนะคะสำหรับวันนี้เดี๋ยวมิ้นลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ